50
เอาครับผม
ว่าจากไหนครับ
แพ้เราแพ้เรา
แพ้พร้อมนะครับแพ้พร้อมแล้วตอนนี้แหใหญ่อยู่ตรงนี้จะไม่มีสายนะ
ไหนไหน
แหใหญ่ตรงนี้ครับแหใหญ่อยู่ตรงนี้
นี่สายเรานี่ไง
มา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  นี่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  นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับป๋าครับขออนุญาตเอาแหนะครับแห
แหราคา
แหใหญ่
แหใหญ่
นี่น้อยน้อย
นี่แหใหญ่อยู่ตรงนี้แหใหญ่ นี่คนใจนะฮะ
ตรวจสอบฟาดบึ้มแหครับพี่น้องครับ มาเลยผู้ใหญ่บ้านเปลี่ยนใจนะครับ
บ่ได้
หลังจากเห็นแขกหลอดมาแล้วผู้ใหญ่บ้านเฮาอยู่บ่ไหวแล้วนะครับ ป่าน้อยเก็บไปก่อนบาทสิประสั้นป่าใหญ่ได้ไปเลยเพิ่นว่าให้มันค่ำมันมืดจังน้อยก่อนถึงจะพาไปเอาป่าใหญ่
พาไปเบิ่งป่าใหญ่พี่น้อง
ป่าใหญ่พี่น้องครับ
เพราะว่าป่าใหญ่มันขึ้นรอบนี้ล่ะฝนลิ้นน้อยๆแล้วก็น้ำ
อันนี้ผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านการหาปลาครับเพราะว่าแตะกอนเขาจะเป็นเจ้าของบึงมาก่อนนั่นเอง
โอเค พี่น้องที่ตาม
ฟังนี่ปลาใหญ่น่านิโน่การันตีเลยยกป่วยเลยนิโน่มา
ว่าอันนี้ตอนนี้โน่ลักดึกเบ็ดไปแล้ว
โอ้อันนี้มาผู้หาปลาไงอยู่แถวนี้คือน้องนิโน่
ใส่หลุมลงเบ็ดดูกัน
โอ้เอาจัดไป
แต่ว่าฝั่งนี้ก็สิมีอยู่แต่ว่ามันกว้าง
มันกว้าง ปลาใหญ่ไม่ค่อยหลายเนาะมันค่อยลงมา น้องนิโน่การันตีแล้วมาเบิ่งผู้ใหญ่บ้านว่าสิหมานมาหมานนี่ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งมาเบิ่งครับ ตอนนี้แหเฮานี่ตัวนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็น12ศอกเด้อนี่ครับ แหนี่แหระดับรุ่นนี่10โล11โล12โลอยู่เฉยๆคือว่าบ่มีปฏิกิริยาหยังครับแหตัวนี้ได้ครับคันมันเข้าแหนี่คือว่าบ่พลาดครับ มา ตอนนี้หลังจากที่แขกหลอดมาแล้วแขกหลอดเมื่อกี้ที่บ้านแหโชว์ลีลาไปไม่ธรรมดาครับพี่น้องครับ ได้รับเสียงกรี๊ดกราด จาก แฟนคลับหลายครับขนาดครับพี่น้องครับเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยกรี๊ดกราดโดยเฉพาะแม่สุภาพครับรุ่นน้ำลูกไส้ครับพี่น้องครับ ดีอกดีใจหลายครับพี่น้องครับ ขาดแต้นนุ่มโจนะพี่น้องครับเพราะว่าจะเป็นปลาอำนาจก็มาแล้วครับ ปลาอำนาจไอ้ใหญ่ก็มาแล้วไอ้รองก็มาแล้วไอ้สางก็มาแล้วน้องรองน้องเล็ก นุ่มโจคือยังพันมาอยู่ครับนี่นั่งหาอยู่ครับเมื่อนี้คันมาครบ สี่คนนี่จะเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับเพราะว่าในรอบโอ้จะแจกปีครับเพราะว่า บ่เห็นภาพจังซี่ที่ว่าไอ้น้องสี่คนสิมา ร่วม สังสรรค์ในกิจกรรมของชาวบ้านหมู่เพนจักเทือนะครับตอนนี้เพิ่นกับบริการแทนบริการให้ปกติหน้าที่ต้องเป็นแขกหลอดแต่ว่าแขกหลอดที่ภารกิจว่านแหปลาอำนาจก็เลยจัดให้ครับครับ แต่พอสงกรานต์อยู่แห่งกว่านี้นะครับนี่ อาจจะมีเครื่องเสียงมาเปิด
โอ้มีแต่เราสิไล่หนี
ตั้ม
เราไล่หนีกินปลาเล่าเบิด
ลูกตัวอยู่จังซี่มาได้นะครับการพอสงกรานต์อยู่เลย
ไอ้
ไอ้ ว่าพยายามครับเพียกเราแล้วมักเพียกเรานะครับเพียกเราจะได้ คนอื่นกินได้ครับคนอื่นกินได้เบิดครับจะเว้นปลาหน้าลูกตูนไว้เมื่อเซตเลยครับห้าอย่างเดียว
การเราสิมาดาวันนี้ พากันเนี่ยก็มาอยู่นี่นี่
ได้
พากันนี้
คนรู้จักใจกันครับพี่น้องครับเอา ตามมาครับ ว่าไงครับผู้ใหญ่บ้านสายโจทย์พร้อมยังครับผู้ใหญ่บ้านสายโจทย์ ว่าไงว่าไงครับผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วตอนนี้จะลงลุ้นเอาปลาใหญ่เลยพี่น้องเด้อ
ได้ล่ะแพ้เรา
นู่นครับฝั่งนู้นครับ
มา
ปลาสมัยจ่าสมัยจ่าสมัยขออนุญาตขออนุญาตมานี่ด่วน มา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 
เชียวเชียว
พี่โทนสายจวดพี่โทนสายจวด มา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 นี่มานี่ มานี่
โอ้เด็ดเลยครับ
พาไปหาไหมไป
มานี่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  เฮ้พี่พี่เอามุมไหนมุมไหน เนี่ยได้เชือกยังเชือกเชือกเชือกเอาเชือกมัดเลย
พี่น้อง
ขึ้นแล้วพี่น้องครับขึ้นแพนะครับพี่น้องครับ
เอา
เอาจ้า จ่าสมัย
เหมือนเมื่อกี้ไม่เอานะคอยไปยังไงหรอปะนี่
เอาดันดันลงไปเนาะดันลงไปแล้วก็มัดเนาะเออ
มันต้องมีเสียกคนดึงอยู่ฟังคนนึง
จากวางคลิปก่อนแจ็คบริการก่อน stop คลิปไปจังหน่อยก่อน
จังไดบัด
เอาก็เอาให้แพ้ลงไปก่อนเลย
ยังได้เห็นบ่
ต้องเอาเชือกมัดเนาะ
ต้องเชียงมัดใส่กกไหม
เออไม่งั้นมันไหลเลยเชือกอยู่ท้ายรถ
ติดเด้ได้เชือกใส่เอาไปเดี๋ยว
เชือกอยู่จอมแหนี่ นี่ดิ เชือกเชือกนี่ไหม
เชือกไหนมา
นี่ยืมมาก่อนเลย ไปขอยืมเชือกจะหน่อยนะครับเด้อ ครับผมมามามา
โอ้มันไม่ใช่ดิมัน
ใช่
พ่ออย่าเพิ่ง พ่อ
ลงไปเลยลงไปเลย
มันก็ไปพุ่นอย่างเดียวแล้ว
ลงไปเลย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 แล้วก็ดึงไปนู่นนะ
ไปพุ่นอย่างเดียว
โอ้ยมันลอยไปดิ พอทุนพอทุนมันเกิน พอทุน พอทุน
ไปหน้าต้นไม้ไหมไปหน้าต้นไม้ ไปหน้าต้นไม้ไหมไปหน้าต้นไม้ไหม เอาสายจอบสายจอบเนาะสายจอบคือกันนะสายจอบ
มาใครจะมานั่งตรงนี้วะ
เอา เอาละพี่น้องครับหาจอบเบื้องป่าไงเด้ ตอนนี้คือว่าหมองนี่นี่คือว่านี่ส่วนมากสิเป็นหัวหน้าตองแล้วสิมาจอบป่าไงแต่ มื้อนี้เรามาทางนี้ครับ อันคือว่าการผู้ใดจอบใจเย็นทนได้นี่สิได้ป่าไงครับพี่น้องครับ พอต่ำก็10 โลขึ้นครับพี่น้องย่างมาได้7 โล ถ้ามันขึ้นมาแต่เรือนี่คุ้มครับพี่น้องครับคุ้มกับราคาที่เราจอบนะพี่น้องครับอันนี้ การันตีได้โดยน้องนีโน่ครับนีโน่นี่คือว่าเคยสัมผัสมาตกเบ็ดแล้ว ปลาแต่ละตัวที่มีตัวบางไงบางไงนะครับพี่น้องครับเอา มาเบิ่งครับค่ำแล้วมืดแล้ว ฝนก็โปรยลงมาอีกแล้วครับตอนนี้ก็ยังไม่มีไผท้อครับคึกคืนม่วนหลายครับ อยู่ได้เพราะความม่วนนะครับพี่น้องครับบางคนก็ได้บางคนก็บ่ได้ก็อยู่ได้เพราะความม่วนครับพี่น้องครับ คนใดบ่มาตึกก็มีการมาซื้อครับพี่น้องครับมาซื้อกิโลละ40-50 บาทครับพี่น้องครับครับ ผู้ใดบ่อยากวานก็มาหาซื้อได้ครับพี่น้องครับปลาสดๆจากไร่มะโกครับคือบ่มีการแช่แข็งนะครับพี่น้องครับปลานี่ก็ขึ้นมาขายปั๊บขึ้นมาขายปั๊บ มีใครหลายครับมีใครหลายครับ นุ่มโจหัวใส่เนาะนุ่มโจเนาะ
บ่ได้แช่แข็งครับมีเรื่องเลยมีเรื่องแล้ว
ฮะ ว้ายสาขาใหญ่มาเลยเว้ยบัดตายแล้วบัดนี้ จวดแล้วบัดนี้
แบบไหนวะ
แบบใดอีกแล้วปลาหน้าแบบใดอีกแล้ววะ
แบบไหนนี่
จวดอีกแล้วครับ
มาตั้งทางกัน
เออ เจอกันวันนี้มันไม่ขายของ
วันนี้หยุดค่ะ
วันนี้หยุดถูกหวยไหมเนี่ย
ไม่ถูก
ไม่ถูกเลย ทั้งพี่ก็ขายครับพี่น้องครับ อยากขายครับอยากขายอยากขายครับอยากขายนี่ครับแม่ค้ามานั่งขายกิโลละจักบาทครับ
โลละ50 บาทจ้า
โลละ50ตัวเล็กตัวใหญ่เหมือนกันหมด
จ้า
เอ้ยครับพี่น้องครับมาแล้ว เพียตัวใหญ่กันนี่ครับพี่น้องครับนี่ปลาอันนี้โลจักบาทครับตัวนี้นะครับ ฮะ
โล40 บาท
โลละ20 บาทโอ้40 บาท
10 บาท10 บาท
เบิ่งก่อนจ่องก่อนได้ซิออกเพื่อบางที่เขาวานแหไม่ได้ซื้อต่อได้ครับ
จัดไป
อันนี้เขาเรียกปลาอะไรครับเนี่ย
ปลานวลจันทร์
ปลานวลจันทร์แม่ลาบเหนียวลาบเหนียวลาบเหนียวจวดนะครับ โอ้ หลากหลายมารุ่นผู้ใหญ่บ้านสายจวดกันครับพี่น้องครับว่าสิได้บ่ คันมาได้สงสัยสิได้ซื้อแน่นอนครับอันนี้กิโลละ40ก็ต้องกิโลละ40เลยครับพี่น้องครับ โอ้ บาทแรกแหกหมานบ่เนี่ย บาทแรกแหกหมานมาเนี่ย น้ำดึงกันมาแล้วครับพี่น้องครับ คือบ่ว่าบาทเนี่ย นั่น มันต้องสายจอมันต้องจอปลาขึ้นไหม
พุ่นพุ่นเอาเรื่อยๆไปนู่น
ฮะ มันโล่งเหรอโอ้ เลิกมาพี่น้อง ตัวหัวลิฟ
แต่ว่า มันจะเป็นยังไงไหม ต้องไปยังไงเลย
โอ้
แต่ว่ากับว่าเลิกไปไหนดอกกับตัวหัวเย็นเมื่อล่ะ
เออ นี่โนว่านี่บ้านแฮแต่มาสู่กันว่าโต๊ะเบสสู่ตายเลย
แต่ว่าท่านั้นผมมาสิบอกอยู่ท่าเดียวไปบ้านที่แรก
เอาคืองู
โอ้ยโจดินเนาะ
หูจักเลยนี่โน เจ้ากับหูจักมาบอกมางมหอยมาบอกแค่บ้านแรก
แก้วกะไร
ว่า
แก้วกะไรเสีย
โอ้ย เอาสภาพจะมาเป็นไงครับ ขึ้นถอยขึ้นถอยแพ้แล้วเป็นไงนะครับนี่
ไม่จะย้ายฝั่ง
ย้ายฝั่งโอ้จะย้ายฝั่งทางนู้นโอ้เอา โอเคโอเคย้ายฝั่งก่อนย้ายฝั่ง ครับผม โอเคโอเคจักไป ย้ายฝั่งย้ายฝั่งย้ายฝั่งยกแพยกแพ โอเคโอเคโอเค คำแล้วกับมีแพ้ย่อมเลิกได้บ่เนี่ยครับพี่น้องครับ สู่ตายเด้อคำแล้วนี่
แห้งคำปลาแห้งขืนครับ
เอาให้คำไปขึ้นคนกับบ่ยอมถอยครับครับคนกับบ่ยอมถอย เอาโอเคครับพี่น้องครับสำหรับที่นี่ฝากพี่ฝากน้องไว้สักทีก่อนนะครับเด้อพี่น้องครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่สุภาพครัวลำเพลินเด้อเอาจวดๆครับพี่น้องเออ
อาจารย์มาคนละมุม
นู่นนู่นไปเอากับผู้ใหญ่บ้านสายจวดนู่น อ่ะตามมาครับ ง่ายมองครับพี่น้องครับ ง่ายมอง
โอเคตรงศาลา
เอาว่าไงพี่ทุน จวดไปจวด ทางศาลา โอ้ยขางศาลาคือว่าเป็นตาญาติขางศาลา มองนี่แหละเว้ยบาทแรกที่ว่าอันศาลาไม่ใช่ไหม โอเคครับพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าครับ